นิยาย Novel แปลไทย เซียนจอมเวทเต็มพิกัด ธาตุมีทั้งหมด ยี่สิบ ธาตุ แบ่งออกเป็น สี่ กลุ่มหลักด้วยกัน หนึ่ง กลุ่มธาตุหลักทั้ง เจ็ด สอง กลุ่มเวทขาว สาม กลุ่มเวทแห่งความมืด สี่ กลุ่มเวทมิติ กลุ่มที่ หนึ่ง มี เจ็ด ธาตุดังนี้ หนึ่ง ธาตุแสง สอง ธาตุน้ำ สาม ธาตุดิน สี่ ธาตุลม ห้า ธาตุน้ำแข็ง หก ธาตุไฟ เจ็ด ธาตุสายฟ้า ปลอโดยธาตุสายฟ้าจะเป็นเวทที่แข็งแกร่งที่สุดในเจ็ดธาตุหลักและหายากที่สุดโดยในการปลุกพลังครั้งแรก หนึ่งพัน คนจะพบได้ว่าคนที่ปลุกพลังได้ธาตุสายฟ้านั้นมีเพียงหนึ่งคนเท่านั้น กลุ่มที่สองเวทขาว มีด้วยกันสี่เวทหลักๆ หนึ่ง เวทพืช สอง เวทรักษา สาม เวทให้พร สี่ เวทกายสิทธิ์ กลุ่มที่สามเวทแห่งความมืด มีด้วยกันห้าธาตุหลักๆ หนึ่ง ธาตุเงา สอง ธาตุพิษ สาม ธาตุคำสาป สี่ ธาตุปีศาจ ห้า ธาตุ undead หรือธาตุแห่งความตาย กลุ่มสุดท้ายเวทมิติ มีด้วยกันทั้งหมดสี่ธาตุได้แก่ หนึ่ง ธาตุเสียง สอง ธาตุอัญเชิญ สาม ธาตุอวกาศ สี่ ธาตุโกลาหล ระดับพลังในเรื่อง จะแบ่งระดับนักเวทออกเป็นห้าระดับด้วยกัน หนึ่ง ชั้นต้น สอง ชั้นกลาง สาม ชั้นสูง สี่ ชั้นซุปเปอร์หรือระดับพิเศษ ห้า ชั้นต้องห้าม หนึ่ง นักเวทชั้นต้น ระดับความรุนแรงในการโจมตีเทียบได้กับปืนพกหรือระเบิดมือ สอง นักเวทชั้นกลาง ระดับความรุนแรงในการโจมตีเทียบได้กับการระเบิดห้างขนาดย่อมๆเลยทีเดียว สาม นักเวทชั้นสูง ระดับความรุนแรงในการโจมตีเทียบได้กับการทำลายตึกสูงสูง สี่ นักเวทชั้นซุปเปอร์หรือระดับพิเศษ ระดับความรุนแรงในการในการโจมตีเทียบได้กับการทำลายเมือง ห้า นักเวทชั้นต้องห้าม แบ่งได้สองระดับหลักคือ หนึ่ง Half Forbidden Cursor ระดับความรุนแรงในการโจมตีเทียบได้กับการจมเกาะหรือทำให้เมืองจมลง สอง Full Forbidden Cursor มีระดับความรุนแรงในการโจมตีมากกว่าระเบิดนิวเคลียร์ที่ถล่มฮิโรชิมาและนางาซากิในสงครามโลกครั้งที่สองถึงแปดสิบถึงหนึ่งร้อยเท่าเลยทีเดียว จบตอนอ.